สวัสดีครั
ครับ ค่ะ
บ วันนี้ไอเกณจะทำอะไร ทำแป้งโดครับ นี่นะครับ ส่วนผสมก็จะมี โนอันนี้ ครีมออฟทาร์ทาร์ แป้งสาลีเอนกประสงค์ น้ำมัน เกลือ น้ำอุ่น แล้วก็สีผสมอาหาร อันนี้แม่จะใส่กลิ่นด้วยนะคะ ก่อนเริ่มเริ่มต้นนะ
ทำไงก่อนครับ
เราจะเอาน้ำอุ่นนะ
ครับ
น้ำอุ่นนะคะ โอ้ย
ค่ะ
ค่ะ น้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่น ใส่เกลือ ร้อนนะ ฮอตๆนะเกณฑ์เอาเกลือ
เกลือ เกลืออันไหน
เกลือนี้ แล้วก็น้ำมัน ใส่ลงไปในน้ำอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่พร้อมกันเลยก็ได้อ่ะมา เกณฑ์มา เอาเกลือเทลงไป โอ้
ว้าว
Bye.
อะไรเนี่ย ไงต่อ
เสร็จแล้วก็คน คนเบาๆ
คนคนด้วยอันนี้เนี่ยนะ
คนเบาๆ คนเบาๆนะ
อย่าคนแรงอ่ะ
อย่าคนแรงๆนะ
กระเด็นอ่ะ
คนเบาๆ คนเบาๆ
เสร็จปุ๊บทำไงต่อ
เดี๋ยวพอเรา คนจนเกลือละลาย เราก็จะเอาไปผสมกับแป้งสาลีเอนกประสงค์นะแม่เก็บอันนี้ก่อน
เก็บไป คน
เกณฑ์นั่งคน
ขอคน
โอ๊ย ว้าว
เสร็จยังเสร็จยัง
ว้าว
คนให้เกณฑ์ ฮอตเหรอ เออระวังนะอ่ะคนให้ละลายก่อน
ละลายยัง
ไหนละลายยังอ่ะเกณฑ์ลองดูสิ ละลายยัง ช่วยพี่โอบ้างดิพี่โอเหนื่อย
อ่ะ มันละลายยัง คนเสร็จยัง
คนเสร็จยังดูสิ
งา ขอดู ขอดูก่อน ขอดูก่อน แม่มันเสร็จยังเนี่ย
ไหนแม่แม่ดู
โหด้านล่าง
อืม ใช่
ด้านล่างมันยังไม่หายไปเลย
โอเค ไม่เป็นไรละ ได้แล้วแหละลูก
เย้
ก่อนที่มันจะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือแป้งสาลีเอนกประสงค์สองถ้วยตวง
ของถ้วยตัว
อ่าโอเค เราจะ
เทลงไป
เทเกลือกับน้ำลงไป
ว้าว เปียกเลยทุกคน
เปียกเลย
และนี่ก็
เอาเกลือมาให้หมด เอาคน
คน ขอคนบ้างดิ
ไอเกณฑ์ให้พี่โอคนด้วยลูก
เห็น เพื่อน เห็นไม่ใช่ต้องคน เห็นไม่ใช่ คน หนูเปื้อนแล้ว อ้าวเทเสร็จยังหนูจะคน
โอเค
เหมือนโจ๊กเลยอ่ะ
อืม เหมือนโจ๊กไหม
แม่แม่จะตบตบ
ไหนคนเอาคน ไหนเกณฑ์นั่งลง อุ้ยเดี๋ยวอะไร เอออุ้ยอะไรเนี่ย
ไม่เก็
อุ้ยเสร็จยังเนี่ย
อืม มันเป็นยังไงเกม
อืม
มันเป็นยังไง
อืม ว้า
อืม
มันเร็วมาก
อืม ใส่กลิ่นด้วยไหม จะได้หอมๆมาไหมใส่กลิ่น
ใส่ ได้
เอากลิ่นอะไรกลิ่นบลูเบอร์รี่นะ
บลูเบอรี่เทลงไป
เทลงมาเลย อืมกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะโอ้
แล้วก็คนต่อ
ก็คนต่อ
ให้มันมีกลิ่น อืมกลิ่นอะไรเนี่ย
กินบลูเบอร์รี่
หนูจับมันได้ไหมเนี่ย
เราอาจจะต้อง ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องผสมแป้งเพิ่มนิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เราก็เอาแป้งมาโรยเดี๋ยวเราจะนวดแป้งที่โต๊ะกัน
จับแป้งเลย แน่ เจ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดโต๊ะ
ใช่ คือทำกินยังไม่ใช้แป้งแพงขนาดนี้เลย
นี่เราก็เอามาเท นี่แป้งอะไรเนี่ย
แป้งสาลีอเนกประสงค์จ้า
ยายาไม่ต้องยายายาไม่ต้อง
อ่ามีใครอยากนวดบ้างมูเด้งดึงดีจังเลยอ้าวไป ลงไป
มันอุ่น
เออย้ำย้ำเลยย้ำนวดเลย มันจะได้เหรอ ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นแป้งโดเลยลูกถ้าถ้าถ้ามันเหนียวติดมือบอกแม่แอมแม่จะเทแป้งเพิ่มให้ อืม ตัดได้ค่ะ นี่ไงแม่แอมเอามีดมาให้แบ่งเดี๋ยวจะแบ่งผสมสีหลายๆสีไงลูก เออ นวดเลยอ่ะเก็บแป้งให้หมดแม่แม่แอมว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วแหละลูก เออมา เอาเก็บแป้งให้หมดเนี่ยเตาะเตาะเตาะ เออเอาแป้งเอาเอาออกมาให้หมดเออ อืม ถ้าเสร็จแล้วทำเป็นพิซซ่าเลย อืม ทำไงต่อเนี่ย เห็นไหมพอเราใส่ครีมออฟทาทาเข้าไปมันจะเด้งดึงไหมเด้งดึงมีความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นเออ โอเคมาเดี๋ยวเราแบ่งสี่ก้อน เดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งสี่ก้อนนะ เนียนดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวแบ่งสี่ก้อนเรามีสี่สี เรามีสี่สีเดี๋ยวเราจะผสมสีแล้วลูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งสี่สี เออพิซซ่า อ่ะพิซซ่าของไอกิน อืมอ้าวสี่ก้อน เย่
ทำให้พื้นมันเรียบ
สีม่วงแค่นี้พอไหมลูกหรือเอาม่วงกว่านี้
พอครับ
อืม
Why?
อืม สนุกไหมคะ
สนุก อ้าวผิดฝั่ง จะเอามันติดกัน แม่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 
โอ้โหอะไรอ่ะ
เคย
คัดอ๋อโอเควางลงลงไหนน้องคัดเองเลยเหรอ
จึ๊บ
เก่งจังเลย
ชึบชึบหนูทำเป็นรูปคน
โอเค ทีนี้เราก็อันที่ไม่ใช้เราก็เก็บ
พิซซ่า พิซซ่า
เฮีย
พิซซ่า
เฮียพิซซ่าพิซซ่าเฮ้ยเกณฑ์เกณฑ์เอาสีเขียวไปผสมแล้วไม่
ไหน
ดู
เอ้า
กลายเป็นฟองพิเศษ
อ่ะเกณฑ์เอามีด
มีดอะไรอ๋อจะได้มีสอง
โอ้เหมือนสุกัสเลยอ่ะเกณฑ์สีนี้เหมือนสุกัสเลยลูก
นี่นะอาม
โอ้โห
พิซซ่าสองรสพิซซ่าพิซซ่าสองรสด้วยโชว์ให้ดูเฮ้ยสะหมดทุกรสเลยเหรอ
<laughs> ใช่
พิซซ่าพิซซ่าหมดทุกรสเลยตอนนี้ก็ประกอบพิซซ่าโหเกณฑ์เกณฑ์ทำพิซซ่าสุดยอดมากมีซอส
โอ้โห นี่มันอะไร เนื้อสันในของไอ้เกณฑ์
Oh. Pizza.
<laughs> พิซซ่า
พิซซ่า
Pizza is one say, okay, bye bye.
สุดยอด
อืม
Pizza.
พิซซ่ารุด
Pizza
<laughs> พิซซ่าหลุดออกมาเลยเหรอคะ
Pizza กัน
ไม่เห็นมีใครทำโดนัทเลยหึ
โอเคถ้างั้นหนูไปทำ
มีใครอยากทำโดนัทไหม
แต่หนูไม่มีบอลที่จะทะลุได้ไงพิซซ่านะ
อ๋อ เราก็ใช้นิ้วเอาไงลูกอย่างเงี้ย ปั้นเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วกดลงไปแล้วเรานิ้วจิ้มลงไป
โอ้มา จี
นิ้วจิ้ม
พิซซ่านะ
นี่โดนัท
ดอนะ
ว้าวโดนั
เทนะ
ท
หนูก็มีซ่านะ
มา
ดอ
อืมพิซซ่านัท
นะ นะ
<laughs> เสร็จแล้วแป้งโดของอาเกน เย้ bye bye กันเกน bye bye
บายบา
บาย
ย